ขอบคุณมากเลยครับ อร่อย อร่อย กินแล้วพี่ อุ๊ย อดใจไม่ไหว ขอลองชิมหน่อยนะคะ แบบ รสชาติมันนัว มันกลมกล่อมนะพี่ปอ อันดับหนึ่ง พรสวรรค์พี่ไม่เท่าไหร่เว้ย คือหนูรู้สึกว่ารสชาติเขาอะมันเป็นอะไรที่มีเอกลักษณ์อยู่แล้ว สุดๆ เฉพาะตัว แกตัวแม่ตัวมัม ไม่อยากจะบอกยังไง
ต้องไม่ลองนะ ไม่เกิด เออ จริง ใจคอ
Yes, I'm ที่ติฮะ สวย สวัสดีค่ะ จากไหนเนี่ย คณะอะไรจ๊ะ こんにちは さよなら กอจิ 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 さよなら พี่หนูงงอะว่าทำไมเด็ก ม.รังสิตเขาแบบ
1 20 วิ 1 นาที 20 วิ 1 นาที 20 วิ
1 นาที
จบເລີຍ.
ເອົາບັນທຶກໄວ້ແລ້ວໄໝ?